เจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามการโจรกรรมภาคเก้านะคะ ก็ได้มีการไล่ล่ารถต้องสงสัยค่ะซิ่งหนีฝ่ากลางเมืองเลยทีเดียวก่อนจะมาจนมุม พบว่าซุกกระท่อมอัดแน่นมาเต็มรถกว่า สี่ร้อย กิโลกรัมค่ะ
ค่ะ
โดยกำลังเจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามโจรกรรมรถภาคเก้านะคะ ก็ได้มีการไล่ติดตามจับกุมรถโตโยต้าวิทสีดำค่ะ หมายเลขทะเบียนสเสือฮอนกฮูก แปดเก้าสองเก้า กรุงเทพมหานคร เนื่องจากว่าต้องสงสัยว่าเป็นรถผิดกฎหมาย เจ้าหน้าที่ก็เรียกตรวจค้นค่ะ บนเส้นทางสายสนามบิน แต่ว่านายคนนี้เนี่ยนะคะ ไม่หยุดรถแล้วก็เร่งเครื่องหลบหนีไปค่ะ ขับฝ่าเข้าเมืองมายังถนนศรีภูวนาถในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ มาจนมุมตรงใกล้ๆกับสะพานท่าเคียนนะคะ ถูกเจ้าหน้าที่ปิดล้อมเอาไว้เรียกกำลังของ หนึ่งเก้าหนึ่ง สภ.หาดใหญ่มาเสริมค่ะ ได้ตัวคนขับเนี่ยนายยอดรักวัชรินทร์อายุ สามสิบหก ปี เป็นชาวตำบลประดังเบซา อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ยอมจำนนลงรถมาแต่โดยดีนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวเอาไว้ค่ะ ไปตรวจสอบภายในรถก็ไปพบถุงดำบรรจุใบกระท่อมอัดแน่นมาเต็มรถเลยจำนวน ยี่สิบ ถุงค่ะ น้ำหนักไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย กิโลกรัมนะคะ นอกจากนี้ตรวจสอบแล้วพบว่ารถคันนี้เป็นรถเถื่อน สัญชาติมาเลเซียค่ะ สวมป้ายทะเบียนแล้วก็ป้ายวงกลมของปลอมนะคะ ส่วนตัวของนายยอดรักเนี่ยยอมรับสารภาพค่ะว่ารถคันนี้เป็นรถของเจ้านายที่นำมาขนใบกระท่อมซึ่งรับซื้อมาจากฝั่งมาเลเซียค่ะ ในราคากิโลกรัมละ สี่สิบ ริงกิตหรือประมาณ สามร้อย บาทไทย โดยใบกระท่อมล็อตนี้เนี่ยนะคะ นายยอดรักบอกว่ากำลังจะนำไปส่งในพื้นที่อำเภอเมืองสงขลา แต่ว่ามาถูกจับได้ซะก่อน ตรวจ ตรวจสอบประวัติของนายยอดรักก็ก่อนหน้านี้ค่ะ ถูกจับกุมคดีขนใบกระท่อมมาแล้วหนึ่งครั้งในพื้นที่อำเภอสะเดานะคะ ส่วนรถคันนี้เจ้าหน้าที่ยึดไปตรวจสอบค่ะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรเป็นรถที่ถูกโจรกรรมมาจากฝั่งมาเลเซียหรือไม่ค่ะ
ค่ะ